สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อซันครับ
ชื่อฟอร์ดครับ
ชื่อข้าวโพดค่ะ
คิดว่าเทคโนโลยีสำคัญกับชีวิตเราไหม
สำคัญค่ะ
สำคัญมากเลยครับ สำคัญมาก
สำคัญครับเพราะว่าปัจจุบันนี้เราก็ใช้เทคโนโลยีอยู่ในชีวิตประจำวันเราอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นมือถือ การเดินทาง
กล้องถ่ายรูป ทุกอย่างค่ะ อย่างเช่นรถไฟฟ้าก็เป็นเทคโนโลยี
การใช้ชีวิตต่างๆเทคโนโลยีก็ล้วนเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของเราครับ
ถ้าขาดมันไปก็ลำบาก ค่ะ
แล้วถ้าพรุ่งนี้ตื่นขึ้นมาพบว่าบนโลกนี้ไม่มีเทคโนโลยีแล้ว เราจะใช้ชีวิตอยู่ยังไงคะ
คิดว่าใช้ชีวิตลำบากครับเพราะว่าใน ช่วงยุคของเราเนี่ยมันเป็นยุคเทคโนโลยี นะครับถ้าเกิดตื่นขึ้นมาแล้วไม่มีเทคโนโลยีผมคิดว่ามันน่าจะลำบากไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตการเดินทางการติดต่อสื่อสารอะไรแบบนี้ครับ
ก็ใช้ชีวิตได้ครับปกติครับ
มันก็คงเหมือนกับอีก ย้อนกลับไปเมื่อสัก50 ปี 70 ปีที่แล้ว ที่มันก็ไม่มีเทคโนโลยีมาก่อนใช่ไหมคะ คิดเหมือนกันไหมคะ
เหมือนชนเผ่าเขาก็อยู่ได้ใช่ไหมครับ อ่า เขาอยู่ในป่าเขาก็อยู่ได้ใช่ไหมอยู่บนดอยไม่ต้องใช้ไฟประหยัดกว่า ถ้าความคิดผมนะครับ
อีก 20 ปีข้างหน้า คิดว่าเทคโนโลยีจะก้าวหน้าไปขนาดไหนคะ
ก็ ก้าวหน้ามากกว่า
เพราะว่าในปัจจุบันนี้เทคโนโลยีมันก็ไปเร็วเนาะมัน คือนักพัฒนาหลายๆหลายๆคนก็พัฒนาเทคโนโลยีไปเยอะแล้ว
เหมือนประเทศเรายัง ประเทศอื่นเขาไปไกลแล้วเรายังไปใกล้นิดเดียวเอง
อาจจะมี ทางการแพทย์อะน่าจะ ก้าวหน้าอย่างมาก อย่างเช่นเขาอาจจะค้นพบวิธีการที่ทำให้มนุษย์
ในอนาคตเทคโนโลยีก็จะ ก้าวกระโดดไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ
ฟื้นขึ้นมาใหม่ได้
ก้าวล้ำมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าคุณเป็นนักพัฒนานวัตกรรม คุณอยากสร้างเทคโนโลยีอะไรคะ
อยากสร้างยานอวกาศที่สามารถไปกลับไปกลับโดยที่ไม่เสียเชื้อเพลิง
ผมว่าน่าจะสร้าง พวกอะไรอะ ยานพาหนะมากกว่าแบบให้สะดวกการเคลื่อนที่แบบไปความเร็วแสงอะไรแบบนี้ครับ ถึงเร็วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
อยากจะพัฒนา รถพลังงานไฟฟ้า
นอกจากเทคโนโลยีอำนวยความสะดวกในชีวิตเราแล้ว คิดว่ายังมีผลเสียอะไรอีกไหมคะ
จริงๆเทคโนโลยีมันอยู่ในมือเราอยู่แล้วเนาะเราจะทำอะไร มันก็ จะเสียได้ตลอดเวลา
ก็มีอ่ะบางส่วนก็ นอกจากเราต้องใช้ เหมือนกับว่าเราต้องใช้โทรศัพท์ใช่ไหมครับเราต้องเสียตังค์ในการสมัครเน็ตอะไรแบบนี้ใช่ไหมก็มีส่วนหนึ่ง
ทุกอย่างมีข้อดีแล้วก็มีข้อเสียค่ะ ข้อเสียคิดว่า อย่างเช่น ถ้าสมมุติเรามี หุ่นยนต์ ถ้าหุ่นยนต์ก็มีประโยชน์เหมือนกันใช่ไหมคะ ถ้าข้อเสียของหุ่นยนต์ก็คิดว่ามันอาจจะ แบบว่า ทำร้ายมนุษย์ เวลาที่ถ้าหุ่นยนต์มันแบบว่ามีพัฒนาการ ที่ล้ำขึ้นมาที่มนุษย์ไม่สามารถควบคุมได้ก็อาจจะเป็นภัยต่อโลกเลยก็ว่าได้
อยากจะฝากอะไรไว้ให้กับเด็กๆยุคนี้บ้างคะในการใช้เทคโนโลยีค่ะ
คิดว่า อยากฝากว่าเวลาจะใช้เทคโนโลยีอะไรแบบว่าให้คิดก่อนทำ แบบไม่อย่ารีบร้อนตัดสินใจอะไรไป
ก็ให้ใช้เทคโนโลยีอย่างเหมาะสมและปลอดภัย
ในช่วงที่เทคโนโลยีมันบูมขึ้นมาเด็กก็อาจจะโฟกัสไปที่โทรศัพท์มือถืออาจจะกินข้าวกับผู้ปกครองน้อยลงพูดคุยกับผู้ปกครองน้อยลงอันนี้ก็อยากจะฝากให้เด็กๆใช้เทคโนโลยีให้ถูกวิธีแล้วก็ให้ถูกกาลเทศะด้วยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ